แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ย
ใครก็ได้ช่วย
จะหนีไปไหนน้องสาว
ปีด้วย
โอ้ยเหนื่อยเปล่าๆเฮ้ยแล้วเว้ย โอ้ยแล้วลาบปากเว้ย
ช่วยด้วย
โอ้ยน้องสาว หยุดได้แล้ว
มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม
พี่ชักเหนื่อยแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวชักไม่น้ำพอแล้วน้อง
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ช่วยด้วย
น้องจ๋า พี่บอกให้หยุดได้แล้ว พี่ชักเหนื่อยแล้วนะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องพอนะ ไม่ลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม
โอ้ยพี่เหนื่อยแล้วน้องจ๋า
มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมอะ
โอ้ยจะรีบไปไหน
ยังไม่ไป
บอกให้
ช่วยด้วยโอ๊ย
มานี่เลย ไอ้เนี่ย
ออกไปนะอย่าทำอะไรออกไป
มานี่โอ้โหหนักจังเลยโอ้ย
โอ๊ย
เล่นเอาซะหายเมาเลย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เรามาหาความสุขกันดีกว่ามั้งน้อง เฮ้ยเฮ้ยกูก่อนไปไป
อย่าทำอะไรเลยอย่า
เฮ้ยจะร้องทำไมวะรำคาญ
ขอร้องอ่ะ
เฮ้ยร้อง
โอ๊ย
น้องจะร้องทำไม ถ้าน้องร้อง มันก็ต้องเจ็บตัวอย่างเงี้ยจ้ะ
คุณมอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
คุณมอนระวังนะคะ
หนีไปก่อนโอ้ยหนีไปแล้ว
ไม่ปีจะอยู่กับคุณมอน
ปี หนีไป ก็บอกให้หนีไปไงเล่า
ไม่
ไป
คุณมนระวังนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็คิวแก
คุณมน
ไป หนีไป
ไม่
ฉันบอกให้หนีไปไงเล่า
ยังไงบี ไม่ค่ะยังไงบีก็จะอยู่กับคุณ
ไปสิ
ไม่
เก่งนักใช่ไหมมึง ตายเถอะมึง โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ย
พอแล้วไปเร็ว เร็ว ตามไปเร็ว
โอ๊ย คุณมนคุณมนคุณมนระวัง
เร็วเข้าไป
คุณมน คุณมน คุณมนเป็นไรไหมคะ ไหวไหมคุณมนค่อยๆ
ไม่รอดหรอกมึง อ้อยกำลังจะเข้าปาก ดันมีขามาแทรก เดี๋ยวกูเจอแล้วกูจะเสียบมึงให้พุนเลย
คุณมน คุณมนเป็นยังไงบ้างคะเจ็บมากไหมอะ
ปี ถอดเสื้อฉันหน่อย
อะไรนะคะ
ถอดเสื้อให้หน่อย ฉันจะเอาเสื้อมาห้ามเลือด ฉัน ถอดเองไม่ได้ฉันเจ็บแขน
ค่ะ
เร็วสิ
มีชีวิต เกิดมาก็เหมือนเงา ที่เฝ้ารอเพียงแสงที่ขอบฟ้า จะได้มีตัวตน เมื่อเธอส่องแสงมา เมื่อขาดเธอตัวฉันก็หายไป
โอ๊ย
รู้ว่าเธอแสนไกลขอได้เพียงเฝ้ามองชีวิตฉันต้องการเท่านี้แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้น